สวัสดีค่ะรัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ คนที่เกิดเดือนเมษายนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ ปักหลังเดือนเมษายนนะคะ ใครเกิดปักหลังเดือนเมษายนนะคะ ก็สุขสันต์วันเกิดทุกๆคนนะคะ เปลี่ยนปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้ชีวิตคุณนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ใครรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ใครสุขสบายอยู่แล้วก็ขอให้สุขสบายยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ใครมีความรักที่ดีอยู่แล้ว มีครอบครัวที่ดีก็ขอให้ดีต่อไปนะคะอ่ะก็ขอให้มีความสุขในทุกๆเรื่องนะคะ อ่ะเรามาดูกันนะคะ ปักหลังเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ การงาน นะคะ การงาน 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 สิบหกถึงสามสิบ เมษายน การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ของพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานนะคะ เกี่ยวกับทางไกลออนไลน์นะคะ จะดีมาก ต่างประเทศจะดีมากนะคะ เป็นไพ่ของการร้องขอนะคะ เนาะ เออ ใครอยากได้งานเนี่ยจะต้องขอนะคะ ขอผู้ใหญ่ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ <laughs> ขออ้อนวอน ขอพร ขอให้ได้งานนะ หรือว่าโปรเจกต์ใหญ่ได้นะคะ ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่พระเสาร์นะคะ เป็นไพ่ของความคุ้นคิดวิตกกังวล ช่วงนี้จะเหนื่อยสักหน่อยนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ มีความเชื่อมั่นนะคะ อุปสรรคหรือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มัน มันมาเป็นบทพิสูจน์ เป็นบททดสอบให้คุณโชว์ศักยภาพนะคะ ซึ่งต่อไปแล้วจะประสบความสำเร็จที่ดีมากนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่พญายมราชนะคะ เป็นการจบ จบสิ้นงานเก่า เริ่มต้นงานใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างกระทันหันได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วนะคะ เราก็เตรียมตัว เตรียมร่างกาย เตรียมหัวใจนะคะ เพื่อต้อนรับอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ พญายมราชเนี่ยมันคือการตัดจบนะคะ จบจากสิ่งเก่า จบจากที่เก่าจบจากปัญหาเก่าๆได้นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่พระอาทิตย์นะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ จบแล้วเริ่มต้นใหม่ เพื่อสิ่งที่ดีกว่านะคะ เพื่อที่ที่ดีกว่า เพื่อชีวิตที่ดีกว่านะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ด้วยความรู้ความสามารถของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในศักยภาพของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตการเปลี่ยนแปลงใดนะคะ เอ่อ มันจะเป็นการที่วิกฤตมันจะมีโอกาสเข้ามาเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ มีเกณฑ์อะไรได้เกี่ยวกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วนะคะ จบสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ อาจจะเป็นวัฏจักรก็ได้ว่ามันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะอ่ะก็สาธุนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ พญายมราชนะคะ เป็นไพ่ของเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เป็นไพ่ของวาระนะคะ ทำดีย่อมได้ดีนะคะ ถ้าคุณมีความตั้งใจทำดีมาตลอด มันจะต้องส่งผลให้คุณเจอเส้นทางที่ดี การงานที่ดีที่เหมาะกับคุณแน่นอนนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการเงิน ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัย ชาวราศีเมษการเงินเป็นอย่างไร การเงินนะคะพระวิษณุกรรมนะคะการก่อร่างการสร้างนะคะมันเป็นการสร้าง สร้างฐานะที่ดีขึ้นนะคะ ได้สามารถเก็บเงินได้หรือว่าการสร้างบ้านนะคะการซ่อมบ้านรีโนเวทบ้านคุณจะมีเงินทำนะคะไพ่ใบที่สองนะคะเป็นไพ่พระพิรุณนะคะช้าๆได้พระเล่มงามนะคะอะไรที่คุณรออะไรที่คุณลงทุนนะคะคุณจะได้เริ่มจะได้ทำในจังหวะที่ใช่เพราะฉะนั้นก็อย่าลิ่งเล็บอย่ารีบเร่งนะคะช้าๆได้พาเล่มงามค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะการเงินคุณจะดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นตามลำดับคุณจะได้รับการแก้ไขในเรื่องการเงินนะคะค่อยๆดีขึ้นอ่ะค่อยๆแก้ไขไปทีละจุดนะคะมันมีเกณฑ์อะไรที่แบบได้ซ่อมแซมได้ปิดรอยรั่วแต่การเงินมันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับไม่ได้มีการอะไรที่แบบ ปุบปับอ่ะเออไพ่ใบที่สามนะคะเป็นไพ่ของคู่แท้นะคะพระนามพระรามกับนางสีดานะคะการเงินอาจจะยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะคะถ้าจะลงทุนใดก็ขอให้ระมัดระวังนะคะช่วงนี้จะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะเป็นไพ่ของวาจาดีวาทศิลป์ดีนะคะการได้รับข่าวดีการได้รับจดหมายที่ดีใครทำเรื่องธุรกรรมทางการเงินไว้ที่รอมานานก็มีเกณฑ์จะผ่านมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับการเดินทางหรือยวดยานพาหนะนะคะมีเกณฑ์ได้รถใหม่มีเกณฑ์ได้ข่าวดีๆในเรื่องรถนะคะอืมข่าวดีเรื่องการเงินช่วงนี้จะมีเงินเข้าหลายช่องทางนะคะชาวราศีเมษ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีเมษปักหลังเดือนเมษายนนะคะมีโชคลาภอะไรไหมนะคะโดยเฉพาะวันที่สิบหกเมษายนนี้นะคะจะมีโชคหรือเปล่าขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยชาวราศีเมษนะคะ มีโชค ไหมนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะพระ พรหมฤาษีนะคะพรหมลิขิตพรหมบันดาลใจ <laughs> เมตตามหานิยมนะคะผู้ใหญ่ให้โชคนะคะ อ่ะไพ่ใบที่สองนะคะเป็นไพ่ พระอินทร์นะคะช้างสามเสียนหรือว่าพระ พิฆเนศนะคะให้โชคผู้ใหญ่ให้โชคมีการเลื่อนระดับนะคะยวดยานพาหนะให้โชคคุณได้ลองเอาลองเอาเลขของผู้ใหญ่ใกล้ตัวมาเล่นนะคะแล้วก็ดูแลพระในบ้านให้ดีที่สุดก็จะนำโชคลาภเงินทองมาให้คุณได้นะคะไพ่ใบที่สามพระเทวฤาษีโอ้โหพระเทวฤาษีนี่ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยนะคะลองไปดูนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอาจจะให้โชคนะคะบ้านให้โชคได้นะคะผู้ใหญ่ในบ้านให้โชคนะคะไปที่ใดที่เกี่ยวกับการนั่งสมาธิทำบุญแล้วจะดีจะนำโชคมาให้ช่วงนี้ถ้าเดินทางไปไหว้พงไหว้พระที่ไหนซื้อเลขไว้ได้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีฤาษีบารมีพ่อปู่ครูบาอาจารย์ให้ทรัพย์ให้โชคนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะเออผู้ใหญ่ให้โชคนะคะมีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับเออเรื่องเงินที่ดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะใครรอเงินเดือนขึ้นก็มีเกณฑ์จะได้นะอาจจะได้โชคมาจากการได้เงินเดือนขึ้นก็เป็นไปได้นะคะอ่ะสาธุนะคะ ทีนี้ความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไร ความรักจะเป็นอย่างไร ชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษความรักช่วงนี้เป็นอย่างไร ปักหลังเดือนเมษายนนะคะ ชาวราศีเมษ ไพ่ใบแรกนะคะ พระวิษณุกรรม เออ เป็นการปรับความเข้าใจกันนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ใครที่มีปัญหา มีเกณฑ์จะได้รับ มีเกณฑ์จะได้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่บ่วงรักเนาะ ผ่านบุญผ่านบุญจับนางมโนรานะคะ ปัญหาอุปสรรคก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆแก้ไขกันไปนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่พญาราชสีห์อีโก้สูง หรือคนที่มีภาวะของความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าลดตรงนี้ได้ความว้าวุ่นใจก็จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ใครมีปัญหาอยู่กำลังหาทางออกนะคะ ก็ เอ่อ อืมยังมีความกดดันอยู่อ่ะ เออ หาทางออกมัน มันทางออกมันรอคุณอยู่อีกนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆเนาะ ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเรื่องทีละขั้นตอนนะคะ สำหรับคนที่มีคู่เนาะ มันมีความกดดันซึ่งกันและกัน แล้วก็คนที่มีภาวะของความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าลดตรงนี้ได้ความรักความสัมพันธ์จะได้รับการแก้ไขไปค่อยๆแก้ไขไปทีละเรื่อง หรือว่าค่อยๆดีขึ้นนะคะ กับความกดดันความว้าวุ่นใจที่มีอยู่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดจะมีคนเก่าๆย้อนกลับเข้ามาเป็นได้นะคะอืมแต่ว่าคุณก็มีภาวะของความไม่แน่ใจ เอ๊ะ เราจะกลับไปคืนดีหรือเราไม่คืนดี ดี ดี เออ เพราะฉะนั้นถ้ายังเลือกไม่ได้อะไรไม่ได้ก็นิ่ง นิ่งๆเข้าไว้นะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปหรือว่า ค่อยๆดูนะคะอ่ะส่วนสายมูนะคะ สายมูช่วงนี้นะคะ ลองทำบุญนะคะ นั่งสมาธิสวดมนต์ ถ้าจะทำบุญก็เกี่ยวกับความเป็นความตาย บุญลงศพ ผ้าห่อศพ เกี่ยวกับความเป็นความตาย หรือว่างดเว้นกินเนื้อสัตว์ หรือว่ากินสัตว์ใหญ่ ก็จะดีในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ